ถ้าคุณพ่อกลายเป็นเด็กอีกครั้ง เช้าวันหยุดธรรมดาที่กลายเป็นวันไม่ธรรมดาของน้องปิ่น
ฮะ เด็กที่ไหนเนี่ย
อรุณสวัสดิ์ปิ่น พ่อขอนมเพิ่มอีกกล่องได้ไหม
ไม่จริง เสียงเหมือนพ่อเป๊ะเลย แย่ละ ใช่พ่อจริงเหรอเนี่ย งั้นลองปลดล็อกมือถือดูหน่อยสิ
แค่เนี้ยเองเหรอ
ปิ่น นั่นใครนะลูก
เด็กชายปริศนาวิ่งเล่นเหมือนอยู่บ้านตัวเอง
อ๊ะพ่อ ไข่ไม่แล้ว แบบนี้นะพ่อ ต้องรอให้กระทะร้อนก่อน
โอ้ เข้าใจแล้วล่ะ
แบบนี้ก็สนุกดีนะพ่อ
อร่อยไหมล่ะ
หนูชอบพ่อแบบเด็กก็ได้นะ แต่แบบนี้ก็ดีเหมือนกัน
ขอบใจนะปิ่น ที่ทำให้พ่อกลับไปสนุกแบบเด็กอีกครั้ง
ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นกับคุณจะทำยังไงพิมพ์บอกน้องปิ่นที